สินแสเข่งผ่าดวงไฮโซปอ ทับดาวบาปประเคราะห์อาจติดคุกผัดพราก สอดรับกับดวงแตงโม ที่ตกในชะตาเดียวกันจึงทำให้เกิดเหตุสูญเสียขึ้น ต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ที่ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ให้นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์เบิร์ดผู้ต้องหาในคดี ประกันตัวในวงเงินประกันคนละ สองแสน บาทและมีเงื่อนไข ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน โดยทางด้านสินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยพองผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่านดวงวิกฤตอุบัติเหตุประมาทหรือเจตนา ทำดาราสาวแตงโมนิดาเสียชีวิตทั้งอยู่ในช่วงดวงตกดาวบาปประเคราะห์ยังไม่เคลื่อนย้ายกลายเป็นโศกนาฏกรรม ว่านายตนุพัฒน์หรือไฮโซปอเจ้าของเรือเกิดเหตุเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีกุลธาตุน้ำในวัย สามสิบเก้า ปี ดวงชะตา ทับกับดาวบาปประเคราะห์ต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาถึงกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมถึงจะพ้นเคราะห์และปะทะเดือนแห่งความขัดแย้งเป็นศัตรูศาสตร์สัตว์ไม่ปรองดองคดีความเพราะความดื้อรั้นใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง มีดวงชะตาที่ปะทะในตนเอง ก่อให้เกิดชะตาชีวิตที่พลิกผันแตกแยกแยกทางชีวิตต้องพลัดพรากและตายจาก ต้องเหตุให้เกิดคดีความจากการกระทำของตนเอง ก่อให้เกิดความวิบัติอันรุนแรงกับเรื่องสะเทือนใจ ประกอบกับทั้งตนเองและผู้เสียชีวิตตกในชะตาเดียวกัน จากการกระทำจึงทำให้เกิดเหตุเกิดขึ้น และอาจารย์เข่งก็ได้กล่าวเพิ่มเติม หากเกณฑ์ดวงชะตาตกอยู่ในช่วงท้ายของรอบอายุ เหตุเกิดหากไม่ระวัง ส่งผลให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ฝ่ายหนึ่งสูญเสียถึงแก่ชีวิต อีกฝ่ายหนึ่งก็สูญเสียจากการกระทำให้เป็นเหตุ และทำให้ต้องคดีความทางกฎหมาย อาจจะติดคุกได้เหมือนกัน เสมือนเป็นการพลัดพราก ต้องจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นผ่านไป คดีก็จะได้รับการช่วยเหลือ เพราะได้ดาวเกตเสริมดวงชะตา ทั้งที่มีเรื่องขัดแย้งคดีความให้เกิดขึ้น และล่าสุดในวันนี้ สินแสเข่งได้เผยโหงวเฮ้งเพื่อนห้าคน บนเรือของคุณแตงโมนิดา ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ชื่อดัง สินแสเข่ง เผยโงเฮงเพื่อนห้าคนบนเรือที่แตงโมนิดาพลัดที่น้ำเจ้าพระยา หวังเป็นความรู้ให้กับคนทั่วไป ได้ใช้ในการดูคนที่จะคบหาเป็นเพื่อนหรือคู่ครอง นับตั้งแต่เกิดเหตุนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกเรือปริศนาก็ทำให้เพื่อนๆไฮโซ ซอของเธอได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งประเทศ อยากจะรู้นักรู้หราว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และจะทำให้กระบวนการยุติธรรมถูกขัดขวาง จนแตงโมนิดาไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆไปผ่าโงเฮงเพื่อนแตงโมทั้งห้าคนบนเรือ โดยอาจารย์สินแสเข่งหรือชนทัศน์ฤทัยพอง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผู้เคยผ่าดวงนักการเมืองดังและคนดังมากมาย เช่นลุงตู่ลุงพลและประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นต้น คนที่หนึ่ง ปอตนุพัฒน์เลิศทวีสิน สินแสเข่งพูดถึงโงเห้งของไฮโซปอ ว่าเป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย มีสองอารมณ์อยู่ในตัวเอง พูดจาบางครั้งเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะว่าริมฝีปากไม่เสมอกัน ส่วนลักษณะใบหูพลิก อารมณ์ร้อน บางครั้งการตัดสินใจอาจผิดพลาด ส่วนคิ้วเองก็ไม่เสมอกัน คิ้วข้างหนึ่งเป็นคิ้วโก่งขึ้นไป อีกข้างหนึ่งมีสองอารมณ์ ใช้ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น ก็จะมีผลกระทบ ในเรื่องของดวงชะตาชีวิต ก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากและตายจากไป ส่วนคนที่สองกระติก อัศริน จุฑาสุขสวัสดิ์ ส่วนกระติกนั้นเป็นผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนรักของนักแสดงสาว สินแสเข่งบอกว่าโงเห้งของกระติก ส่วนหน้าผากของเธอไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่คิดสั้น ส่วนคิ้วกับตานั้นมีแววตาของความอิจฉาริษยา ก่อให้เกิดปัญหาความเป็นศัตรูเกิดขึ้น ส่วนริมฝีปากของเธอนั้น บ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญา ได้อย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ ได้อย่างโน้นจะเอาอย่างนั้น ส่วนใบหูเป็นคนที่ดื้อรั้น ใช้ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ส่วนคนที่สามแสนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ด้านแสนวิสาพัฒน์นั้นเป็นไฮโซสาว สองทายาทนักธุรกิจอัญมณี สินแสเข่งได้เผยว่า พื้นฐานดวงชะตานั้น มีแก้มที่สูงขึ้นมาจากอารมณ์ร้อนรุนแรง อยู่ในช่วงรอบอายุที่ไม่ดี ส่วนจมูกเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบคน และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเธอ ลักษณะมองง่ายๆเลยก็คือ คนที่มีติ่งจมูกยื่นออกมา ห้อยออกมานั่นเอง ส่วนดวงตาเป็นคนที่มีสองอารมณ์ อารมณ์ง่าย อารมณ์ดีก็ดีใจหาย อารมณ์ร้ายก็เอาเรื่องเลยทีเดียว ลักษณะริมฝีปากของแซนเป็นคนที่พูดจาไม่ตรงกับใจ ซึ่งมีผลกับเรื่องดวงชะตาของเขามากที่สุด และเมื่อเชื่อมโยงไปถึงวันเดือนปีเกิดของเธอแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน มีความตั้งใจจริง แต่ลักษณะในช่วงระหว่างปีเกิดนั้น มีผลกระทบเกิดขึ้น ความรุนแรงเกิดขึ้น ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นเดือนขาน ตัวเขาก็เกิดปีขาน และดวงเมืองก็ปีขาน เมื่อสามขานมาเจอกัน ปัญหาความรุนแรงจึงเกิดขึ้น ในดวงชะตาของคนคนนี้ ส่วนท่านที่สี่โรเบิร์ตไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์ นักธุรกิจผู้มั่งคั่งอย่างโรเบิร์ตไพบูลย์ ตัวสินแสเข่งเผยว่าเขาเป็นคนที่หน้าผากสวย อิ่มและกว้าง เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดี สามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้ดีที่สุด ส่วนคิ้วของเขาเป็นสามเหลี่ยมและหางกระจาย บ่งบอกว่าเป็นคนช่างคิด ส่วนหางกระจายนั้นก็หมายถึงหลากหลายอารมณ์ ส่วนตาของโรเบิร์ตนั้นเป็นคนที่มองการไกล เจาะลึก และสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆได้ดี แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนสันคิ้วนั้นบ่งบอกว่าจะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเมียสองสามคน ส่วนใบหูบ่งบอกว่าวัยเด็กของเขานั้น มีช่วงเวลาที่ยากลำบากต้องต่อสู้ดิ้นรน ฟันฝ่าอุปสรรค และเขาก็ประสบความสำเร็จในช่วงที่เป็นวัยรุ่นเป็นต้นมา และเขาเองก็มีคางที่อิ่ม ขณะที่ริมฝีปากนั้นบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาสัญญา ส่วนคนที่ห้าจ๊อบนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธร ส่วนคนสุดท้ายคือจ๊อบนิทัศน์ ซึ่งสินแสเข่งระบุว่า มีโหนกคิ้วเป็นสันเช่นเดียวกับโรเบิร์ต ใบหูของเขาใหญ่ ทำให้หน้าที่การงานของตัวเองมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ดวงตานั้นมีเรื่องของความเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ส่วนคิ้วนั้นสั้น หน้าผากก็กลางๆ โดยรวมแล้วโงเ่เฮงของเขาเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวน บางครั้งพูดอะไรก็ไม่สามารถที่จะจับข้อความได้ ต้องระวังช่วงรอบอายุ หกสิบ ปี อาจจะหมดตัว และนี่ก็เป็นการประเมินโหงวเฮ้งของเพื่อนแตงโมบนเรือทั้งห้าคน โดยสินแสเข่ง แต่ทางนี้ทางนั้นการประเมินได้บอกตัวตน ลักษณะนิสัยใจคอของคนคนนั้นได้ทั้งหมดทีเดียว เพียงช่วยให้เราสแกนคนได้ระดับหนึ่งเท่านั้น เพื่อนๆฟังแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับการดูเพื่อนข้างกาย ว่าจะน่าซื่อใจคดหรือเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกันแน่ ปิดท้ายกรณีการพบร่างของแตงโมนิดา สินแสเข่งพาดวงไฮโซปอ ปิดโบ๊ท ลั่นคดีจะได้รับการช่วยเหลือ จากกรณีของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวมากความสามารถที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจนดาราสาวจมน้ำเสียชีวิตในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งต้องระดมกำลังตามหามานานกว่า สามสิบหก ชั่วโมง กว่าจะพบร่างอันไร้วิญญาณของเธอ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีได้เรียกบรรดากลุ่มเพื่อนของแตงโมนิดาและผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวรวมทั้งไฮโซปอตนุพัฒน์ที่เป็นผู้ขับขี่เรือสปีดโบ๊ทดังกล่าวขณะเกิดเหตุการณ์รวมห้าคน เข้าให้ปากคำและรายละเอียดต่างๆเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงในการเกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้ ทางด้านทนายความไฮโซปอเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดูสำนวนคดีและคาดว่าไฮโซปอกับเพื่อนจะเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งไฮโซปอและโรเบิร์ตโดนตั้งสามข้อหาคือ หนึ่ง ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และ สอง นำเรือที่ขาดต่อภาษีมาใช้ และ สาม ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ก่อนที่ทนายความและญาติขอยื่นประกันตัว โดยใช้วงเงินยื่นประกันคนละ สองแสน บาท ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้สินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่านดวงวิกฤตอุบัติเหตุประมาทหรือเจตนาที่ทำแตงโมนิดาพลัดตกเรือจนเสียชีวิต โดยสินแสเข่งเกริ่นว่าทั้งอยู่ในช่วงดวงตกดาวบาปประเคราะห์ยังไม่เคลื่อนย้าย กลายเป็นโศกนาฏกรรมบวกเจ้าของเรือนายตนุพัฒน์เลิศทวีสินหรือไฮโซปอกับแตงโมดาราสาวและพวกนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตติดร่างแหคดีความกระทำโดยประมาท หลังการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วได้รับการประกันตัววงเงินคนละ สองแสน บาทและมีเงื่อนไข ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ทั้งนี้สินแสเข่งที่ได้ผ่าดวงวิกฤตไฮโซปอเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทที่เกิดเหตุนักธุรกิจนำเข้ารถหรูวัย สามสิบเก้า ปีซึ่งไฮโซปอเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก ปีกุลธาตุดิน ตกดวงชะตาทับดาวบาปประเคราะห์ ต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมถึงจะพ้นเคราะห์ และปะทะเดือนแห่งความขัดแย้งเป็นศัตรูสาดซัด ไม่ปรองดองคดีความ เพราะความดื้อรั้นใช้ความคิดของตนเป็นที่ตั้ง มีดวงชะตาที่ปะทะในตนเอง ก่อให้เกิดชะตาชีวิตที่พลิกผัน แตกแยกแยกทางชีวิตต้องพลัดพราก และตายจากไป ต้องเหตุให้เกิดคดีความจากการกระทำของตนเอง และก่อให้เกิดความวิบัติอันรุนแรงกับเรื่องสะเทือนใจ ประกอบกับตนเองนั้นและผู้เสียชีวิตในชะตาเดียวกันจากการกระทำ จึงทำให้เกิดเหตุเกิดขึ้น หากเกณฑ์ดวงชะตาตกอยู่ในช่วงท้ายของรอบอายุ เหตุเกิดหากไม่ระวัง จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ฝ่ายหนึ่งสูญเสียถึงแก่ชีวิต อีกฝ่ายหนึ่งก็จะสูญเสียจากการกระทำให้เป็นเหตุและทำให้ต้องคดีความทางกฎหมาย และอาจจะติดคุกได้เหมือนกัน เสมือนเป็นการพลัดพราก ต้องจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นผ่านไป คดีก็จะได้รับการช่วยเหลือ เพราะได้ดาวเกตเสริมดวงชะตา ทั้งที่มีเรื่องขัดแย้งคดีความให้เกิดขึ้น จับตาสินแสเข่งผ่าดวงไฮโซปอ ปมแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิต ลั่น เดี๋ยวคดีก็จะได้รับการช่วยเหลือ